สวัสดีครับแฟนๆ NewsXtra Docuseries ทุกท่าน เนื่องในโอกาสดีของเทศกาลคริสต์มาส ทีมงาน NewsXtra ขอส่งความปรารถนาดีให้แก่ทุกท่าน ให้มีความสุขตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ใกล้จะสิ้นลงไปจนถึงปีต่อๆไปนะครับ สำหรับเทศกาลคริสต์มาสที่ควรจะมีแต่ความสุข สนุกและสดใส ได้เฉลิมฉลองกันทุกครัวเรือน กลับมีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่ค่ำคืนของวันคริสต์มาสกลายเป็นค่ำคืนสุดท้ายของมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นจุดสิ้นสุดของความขัดแย้งอันยาวนานที่รู้จักกันในนามสงครามเย็น ใช่แล้วครับนี่คือเรื่องราวการล่มสลายของสหภาพโซเวียตที่ธงถูกชัก และเพลงชาติถูกบรรเลงเป็นครั้งสุดท้ายในวันคริสต์มาส เรื่องราวที่นำไปสู่การล่มสลายของสหภาพโซเวียตนั้น เริ่มต้นมาจากช่วงทศวรรษที่ แปดสิบ เมื่อสหภาพโซเวียตได้พยายามแข่งขันทางการเมืองและการทหารกับสหรัฐอเมริกามาอย่างยาวนาน ก็ได้เริ่มอ่อนแรงลง โดยเฉพาะจากการพ่ายแพ้ในการรุกรานอัฟกานิสถาน สถานการณ์ทางการเมืองและเศรษฐกิจภายในประเทศก็เริ่มสั่นคลอน นั่นจึงทำให้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า มิคาอิล กอร์บาชอฟ ได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำสูงสุดของสหภาพโซเวียต ซึ่งภาระอันหนักอึ้งที่กอร์บาชอฟต้องเผชิญคือการต้องพยายามรักษาความมั่นคงของสหภาพโซเวียตเอาไว้ให้จงได้ นายกอร์บาชอฟนำนโยบายสองอย่างมาใช้ ซึ่งรู้จักกันดีในนาม กลาสนอส และเปเรสตอยกา เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายๆโดยไม่ซับซ้อนเกินไปนะครับ ในที่นี้ขอให้เข้าใจว่ามันคือนโยบายเปิดและปรับ เปิดหรือ กลาสนอส คือการเปิดกว้างทางการเมืองมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเปิดให้ประชาชนวิพากษ์วิจารณ์ลดการปิดกั้นทางการเมือง ประชาชนมีสิทธิมีเสียงมากขึ้น รวมไปถึงเพิ่มความโปร่งใสของรัฐบาล และเปิดประเทศรับแนวคิดจากต่างชาติอีกด้วย ปรับหรือเปเรสตอยกาสามารถเข้าใจได้อย่างง่ายๆ ก็คือการที่สหภาพโซเวียตที่แต่เดิมดำเนินนโยบายเศรษฐกิจแบบสังคมนิยม เริ่มปรับโครงสร้างใหม่ เริ่มมีการใช้ระบบเศรษฐกิจแบบตลาดเสรี เพิ่มความเป็นทุนนิยมมากขึ้นรวมไปถึงการเปิดรับการลงทุนจากต่างชาติ ที่เห็นได้ชัดก็คือ ด้วยนโยบายเปเรสตอยกา ร้านแมคโดนัลด์สาขาแรกสามารถเปิดกิจการในกรุงมอสโกได้เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โดยชาวโซเวียตต่อแถวกันเพื่อเชยชมร้านจากโลกทุนนิยมนี้กว่า ห้าพัน คน ทั้งหมดนี้ดูเหมือนจะดีใช่ไหมครับ แต่กลับกลายเป็นว่าด้วยการเปิดและปรับ บรรดารัฐภายใต้การปกครองของสหภาพโซเวียตเริ่มเกิดกระแสการเรียกร้องเอกราช และต้องการแยกตัวออกมามากขึ้น เพราะประชาชนเริ่มมีสิทธิในการวิพากษ์วิจารณ์ และมีการเปิดเวทีความคิดเห็น และการเดินขบวน รวมถึงเริ่มมีกระบวนการประชาธิปไตยเกิดขึ้นในหลาย ๆ พื้นที่ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า กระแสการปฏิรูปและแยกตัวเริ่มต้นที่ภูมิภาคบอลติก ตามมาด้วยโปแลนด์ ฮังการี เยอรมนีตะวันออก เชโกสโลวาเกีย และโรมาเนีย ซึ่งในปีเดียวกันนั่นเอง ก็เกิดเหตุการณ์ทลายกำแพงเบอร์ลินขึ้นในวันที่ เก้า พฤศจิกายน และเป็นจุดเริ่มต้นของการรวมประเทศเยอรมนี นอกจากนั้น ขบวนการชาตินิยมในจอร์เจียก็เริ่มทำการเดินขบวนประท้วงเรียกร้องเอกราช และที่สำคัญก็คือ พรรคคอมมิวนิสต์เบลารุสได้ประกาศอย่างเป็นทางการถึงการแยกตัวออกจากพรรคคอมมิวนิสต์โซเวียต และได้ก่อตั้งสภาประชาชนเป็นของตนเอง ผ่านมาถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ จากขบวนการเรียกร้องเอกราชที่ทวีความรุนแรงและเข้มข้น รัฐต่างๆ ก็เริ่มได้เข้าสู่กระบวนการการแยกตัวออกจากสหภาพโซเวียต เริ่มต้นจากการได้ปกครองตนเองของ หก สาธารณรัฐที่นักการเมืองท้องถิ่น สามารถเอาชนะพรรคคอมมิวนิสต์โซเวียตได้ในการเลือกตั้ง โดยหัวหอกที่สำคัญก็คือ ลิทัวเนีย มอลโดวา เอสโตเนีย ลัตเวีย อาร์เมเนีย และจอร์เจีย ในปีเดียวกันนั่นเองครับ สาธารณรัฐสหภาพสังคมนิยมรัสเซียก็ได้มีผู้นำคนใหม่ นั่นก็คือบอริส เยลซิน ซึ่งเยลซินก็ได้เริ่มกระบวนการประชาธิปไตยในรัสเซียขึ้น รวมถึงตัวเขาเองก็ลาออกจากพรรคคอมมิวนิสต์โซเวียตอีกด้วย จากกระแสการต่อต้านอำนาจของรัฐบาลกลาง การประท้วง ความขัดแย้งทั้งทางการเมืองที่บางครั้งลุกลามไปจนถึงการใช้กำลัง รัฐบาลของมิคาอิล กอร์บาชอฟ ก็ไม่สามารถที่จะรับความกดดันและแรงต้านเอาไว้ได้อีกต่อไป รวมถึงไม่อาจจะรักษาสหภาพโซเวียตเอาไว้ได้ดังเดิม ยี่สิบสี่ สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด มิคาอิล กอร์บาชอฟ ได้ลาออกจากตำแหน่งเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์โซเวียต กิจการทั้งหมดของพรรคคอมมิวนิสต์โซเวียตก็ได้ถูกระงับ เป็นการปิดฉากการปกครองสหภาพโซเวียตโดยพรรคคอมมิวนิสต์อย่างถาวร แต่แทนที่ด้วยสภาแห่งรัฐสหภาพโซเวียตที่กอร์บาชอฟแต่งตั้งขึ้นมาใหม่ไปพลางก่อน จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ยูเครนกลายเป็นสาธารณรัฐแรกที่แยกตัวออกจากสหภาพโซเวียต ตามมาด้วยรัฐอื่นๆ ส่วนภายในรัสเซีย บอริส เยลซินก็เริ่มทำการสถาปนาการปกครอง และรวมอำนาจขึ้นมาใหม่ รวมทั้งประกาศห้ามมีกิจการใดของพรรคคอมมิวนิสต์ในเขตของรัสเซียอีกต่อไป และมันก็ถึงเวลาวันคริสต์มาส ยี่สิบห้า ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด หลังจากการกล่าวสุนทรพจน์ผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจ มิคาอิล กอร์บาชอฟ ได้ประกาศลาออกจากตำแหน่งประธานาธิบดีของสหภาพโซเวียต โดยกล่าวว่า ผมขอยุติกิจการใดๆทั้งหมด ในตำแหน่งประธานาธิบดีของสหภาพโซเวียต และได้กล่าวถึงการถ่ายโอนอำนาจและกิจการที่เหลือทั้งหมดให้กับเยลซิน ซึ่งหลังจากประกาศของเกอร์บาชอฟ สาธารณรัฐสหภาพสังคมนิยมรัสเซียก็ได้เปลี่ยนสถานะและชื่อ เป็นสหพันธรัฐรัสเซีย เป็นรัฐที่มีเอกราชโดยสมบูรณ์รัฐแรก สิบเก้านาฬิกาสามสิบสองนาทีตามเวลาท้องถิ่น หลังจากที่เกอร์บาชอฟได้เดินทางออกจากเครมลิน ธงของสหภาพโซเวียตอันยิ่งใหญ่ในอดีต ได้ถูกชักลงจากยอดเสา เพลงชาติสหภาพโซเวียตถูกบรรเลงเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที ธงชาติรัสเซียก็ถูกชักขึ้นสู่ยอดเสาแทน นับเป็นการสิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการของสหภาพโซเวียต และเป็นการเริ่มต้นใหม่ของ สิบห้า ประเทศเอกราช สิบห้า ประเทศเอกราชที่เกิดขึ้นหลังจากสหภาพโซเวียตล่มสลายได้แก่ รัสเซีย เบลารุส อาร์เมเนีย อาเซอร์ไบจาน จอร์เจีย คาซัคสถาน คีร์กิสถาน ทาจิกิสถาน เติร์กเมนิสถาน อุซเบกิสถาน มอลโดวา ยูเครน เอสโตเนีย ลิทัวเนีย และลัตเวีย การล่มสลายครั้งนี้ยังเป็นคริสต์มาสสุดท้ายของความขัดแย้งอันแสนยาวนานของมนุษยชาติอย่างสงครามเย็น ที่จบลงไปพร้อมกับสหภาพโซเวียตอีกด้วย และมันก็เหลือไว้เพียงหมุดหมายทางประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญที่กลายเป็นความทรงจำเท่านั้น และนี่ครับก็คือทั้งหมดของ NewsXtra Docuseries ในตอนนี้ แล้วไปพบกันใหม่กันในตอนหน้า Merry Christmas